เหล่า Treeman เป็นสิ่งมีชีวิตรูปทรงคล้ายมนุษย์ขนาดใหญ่ มีลักษณะคล้ายต้นไม้ที่ทำการเดินตั้งตรง พวกเขาถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏในตำนานเรื่องเล่าของชาวทวีปโลกเก่า มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ยังคงเชื่อในการดำรงอยู่ของพวกเขาเหล่านี้ เพราะผู้คนส่วนใหญ่มักคิดว่าเหล่า Treeman ได้สิ้นชีพและสิ้นเผ่าพันธุ์ไปนานมากแล้ว แต่ว่าเหล่า Treeman ไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ว่าพวกเขาไม่ได้ปรากฏกายต่อผู้คนภายนอก และอาศัยอยู่แต่ในป่า Athel Loren ป่าที่เหล่า Wood Elf ได้อยู่อาศัยและปกป้อง และตั้งอยู่ใกล้กับอาณาจักรบริโทเนีย เหล่า Treeman แทบจะไม่ได้ออกไปนอกอาณาเขตป่า Athel Loren เลยแม้แต่น้อย นอกเสียจากมีเหตุจำเป็นจริงๆเท่านั้น และหากพวกเขาออกไป เหล่า Dryad หรือเหล่านางไม้ก็มักจะออกติดตามพวกเขาไปด้วยเช่นกัน เหล่า Treeman มีความตระหนักรู้ในตนเอง และพวกเขาจะไม่เข้าร่วมในการต่อสู้ที่พวกเขาไม่สามารถเอาชนะได้ เว้นแต่ว่าพวกเขาจะไม่มีทางเลือกจริงๆ และเหล่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในป่า Athel Loren มักจะให้ความเคารพและเชื่อฟังพวกเขาเหล่านี้โดยไม่ตั้งคำถามใดๆ ส่งผลให้เหล่า Treeman มีพันธมิตรเป็นสรรพสัตว์มากมาย รวมถึงพันธมิตรอย่าง Wood Elf อีกด้วย ผู้ที่กล้ายืนหยัดต่อสู้กับเหล่า Treeman คือการท้าทายความโกรธเกรี้ยวของธรรมชาติที่จะถูกปลดปล่อยออกมา และโหมกระหน่ำใส่เหล่าอริศัตรู หากมีผู้ใดได้รอดพ้นไปได้ พวกมันจะต้องตกอยู่ในภวังค์ของความหวาดกลัว ที่ซึ่งจะกินเวลาไปอีกหลายปีถัดไปหลังจากหลบหนีมาได้ โดยพวกเขาถือกำเนิดขึ้นจากการถูกเชื่อมโยง ระหว่างจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดของป่า Athel Loren กับตัวต้นไม้ในป่า พวกเขาถูกหล่อหลอมขึ้นมาเป็นต้นไม้ที่มีชีวิต เมื่อตัวจิตวิญญาณได้ผูกพันกับตัวต้นไม้แล้ว พวกเขาจะถูกประสานกันอย่างถาวร และไม่สามารถแยกจากกันได้อีกต่อไป มีเพียงแค่ความตายเท่านั้นที่จะตัดขาดการเชื่อมต่อนี้ได้ บัดนี้เองที่เหล่า Treeman ได้ถือกำเนิดขึ้น พวกเขาให้ความสำคัญกับสิ่งมีชีวิตในป่าทั้งหมด มีบุคลิกที่ดูอบอุ่น ซึ่งแตกต่างจากเหล่า Dryad โดยสิ้นเชิง พวกเขามีความเข้าใจถึงสิ่งมีชีวิตมัตไต แม้แต่กับเหล่าเอลฟ์ที่มีอายุยืนยาว ก็ไม่ได้เกินความสามารถในการเข้าใจของพวกเขาเลยแม้แต่น้อย เพราะท้ายที่สุดแล้ว พวกเอลฟ์ก็ยังคงมีการล้มหายตายจากไป จากจุดที่เติบโตกลับกลายเป็นร่วงโรย โดย Treeman ตนที่มีอายุมากที่สุด จดจำได้ตั้งแต่ช่วงเวลาที่พวกเอลฟ์ได้เริ่มเติบโตขึ้นบนโลกใบนี้ และพวกเขายังคงมีชีวิตอยู่ต่อไป แม้ว่าเอลฟ์เหล่านั้นจะสิ้นชีพไปแล้วก็ตาม เหล่า Treeman ถูกนับเป็นหนึ่งในพลเมืองที่แข็งแกร่งที่สุดของป่า Athel Loren พวกเขามีความแข็งแกร่งที่ไม่ธรรมดา แต่พวกเขาไม่ได้ต่อสู้อย่างสง่างามหรือดูเฉียบคม พวกเขาจะต่อสู้ด้วยหมัดอันทรงพลัง ในการซัดเข้าใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่องและโหดร้าย ซึ่งมันมีพละกำลังมากพอที่จะทำให้หินแตกได้ หรือแม้แต่การกระทืบเท้าลงพื้นดิน เพื่อเหยียบย่ำเหล่าศัตรูให้สิ้นซากคาฝ่าเท้าของพวกเขา แม้แต่การส่งรากไม้ที่ชอนชัยลงใต้ดิน เพื่อลากศัตรูให้เสียจังหวะและจมดินไป ส่วนเหล่า Dryad หรือนางไม้ พวกเขาคือจิตวิญญาณธรรมชาติของเพศหญิงที่ถูกแปลเปลี่ยนรูปร่างมาเป็นนางไม้ พวกเขาเป็นตัวแทนของความโกรธเกรี้ยวและความโหดร้ายของธรรมชาติ มีจิตใจที่ดูด้านชาราวกับเป็นน้ำแข็ง ภายในจิตใจของเหล่านางไม้จะไม่มีที่ว่างพอสำหรับคำว่าเมตตา เพราะในจิตใจของพวกนางจะเต็มไปด้วยความแน่วแน่ในการอุทิศตนต่อป่า Athel Loren ซึ่งความแน่วแน่นี้ของพวกนาง หากนำไปเทียบกับคำสัตย์สาบานที่ดูจริงใจที่สุดของเหล่าเอลฟ์หรือพวกมนุษย์ คำสัตย์สาบานเหล่านี้จะดูกลายเป็นขี้ผงไปเลยเสียด้วยซ้ำ หากมีคนต้องการนำมาเทียบเคียงกันจริงๆ การทำลายป่าแม้แต่เพียงนิดเดียวจะเป็นเหมือนการเรียกหาพวกนางไม้ให้มาถึง และความโกรธเกรี้ยวของพวกนางจะไม่สิ้นสุดลง จนกว่าร่างกายของผู้ทำลายป่าจะแตกหักไป จึงมีเพียงแค่คนโง่เขลาเท่านั้นที่กล้าจงใจดูถูกเหล่านางไม้ แต่ว่าช่างน่าอนิจจานักที่วิญญาณแห่งธรรมชาติเหล่านี้ได้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับสิ่งมีชีวิตมัตไต พวกนางไม่สนว่าการกระทำที่ทำลายป่านี้จะกำเนิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจหรือไม่ หากแต่เพียงว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว พวกนางจะมาลงทัณฑ์โดยทันที พวกนางยังสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างของตนเองได้ แม้กระทั่งการแปลเปลี่ยนร่างกายให้คล้ายกับเหล่าเอลฟ์เพศหญิง และในกรณีเช่นนี้ รูปร่างของพวกนางนั้นจะมีความผอมเพรียว และสวยงามอย่างน่าประหลาดใจ แม้ว่าผิวหนังของพวกนางจะยังคงมีความเป็นต้นไม้ และมีกิ่งก้านยื่นออกมา ด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้พวกนางสามารถเคลื่อนที่ลาดตระเวนไปทั่วป่าได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น และอย่างที่กล่าวไปข้างต้น พวกนางจะไม่จู้จี้จุกจิกกับเหยื่อที่ตามล่า เพราะพวกนางจะสังหารเหยื่อเหล่านั้น ด้วยความพยาบาทอย่างเท่าเทียมกัน แนวทางปฏิบัติที่สมเหตุสมผลเพียงอย่างเดียว เมื่อสิ่งมีชีวิตนี้ได้เข้าใกล้คุณ คือการหลบหนีไปให้ไกลและรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ว่าก็มีผู้คนส่วนมากที่หลงไหลไปกับรูปร่างที่สวยงามของพวกนาง หรือแม้แต่การหลงไหลในท่วงทำนองที่พวกนางได้บรรเลงให้แก่เหยื่อฟัง เพื่อล่อลวงเหยื่อเหล่านี้ให้เข้าไปในป่าลึก เมื่อเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายเหล่านี้ตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดของเธออย่างสมบูรณ์ พวกนางจะโจมตีใส่โดยทันที โดยจะสลัดรูปลักษณ์ที่สวยงามทิ้งไป และเข้าสู่ในแง่มุมของสงคราม ความเกลียดชัง และความเครียดแค้นในจิตวิญญาณ ทำให้รูปลักษณ์ภายนอกของพวกนาง อาจกลายเป็นหนังสยองขวัญสำหรับใครหลายๆคนได้ ผมของนางจะกลายเป็นหนามแหลม เต็มไปด้วยกิ่งก้านที่ทิ่มแทงออกมา ใบหน้าของนางจะบิดเบี้ยวจนกลายเป็นใบหน้าที่สะพรึงกลัวและดุร้าย แขนขาของนางจะยาวขึ้นราวกับเป็นท่อนไม้ และนิ้วของนางจะกลายเป็นกรงเล็บที่ดูชั่วร้าย ที่พร้อมจะฉีกและเสียบเหยื่อของนางได้ในทันที และก่อนที่เหยื่อจะได้รู้ตัวถึงสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เลือดของพวกเขาก็รินไหลออกมาเสียแล้ว พร้อมๆกับร่างกายที่เริ่มถูกฉีกกระชากด้วยความดุร้ายอย่างที่ไม่สามารถผ่อนปลนใดๆได้ และเมื่อป่า Athel Loren เข้าสู่สภาวะสงคราม พวกนางจะไม่ได้รับหน้าที่ในการเข้าประจันหน้ากับเหล่าศัตรู แต่พวกนางจะทำการออกล่าในบริเวณด้านข้างของกองทัพ และด้วยรูปลักษณ์ที่ดูคล่องแคล่วและรวดเร็วของพวกนาง จึงทำให้พวกนางสามารถหลบเลี่ยงการโจมตีจากระยะไกลได้ และบ่อยครั้งที่เหล่าศัตรูมักพบว่านายพลของพวกเขามักหายไปในยามค่ำคืน และโผล่มาในยามเช้า ด้วยสภาพที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ในบริเวณทุ่งหญ้าใกล้ๆกับที่พวกเขาทำการตั้งค่าย และเขาย้ำกันเป็นครั้งสุดท้าย พวกนางไม่รู้จักคำว่าเมตตาจริงๆ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าโลกเก่าคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากฟังคลิปเล่าคลิปอื่นๆเพิ่มเติม ก็สามารถดู playlist ได้ใต้คำอธิบายของคลิปนี้เลยนะครับ สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หรือที่อยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปอีกขั้นเนี่ย ก็สามารถทำการสมัครสมาชิกช่องกันมาได้นะครับ ผมจะขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าเลยนะครับผม และขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายบุย